สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ หรือว่าปี หกเก้า นะครับ ซึ่ง หกเก้า ก็เลขมันก็ตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ต่างมุมมองใช่ไหม หก กับ เก้า ใช่ไหม มันก็คือเลขตัวเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละมุมมอง อยู่คนละสถานะนะครับ ก็เหมือนกับชีวิตที่มีสองด้านนะครับ ชีวิตที่มีสองด้าน มีดี มีกุศล มีอกุศลนะครับ เหมือนกับกลางวันกลางคืนมีเกิดมีดับนะครับ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอนะครับ เป็นคู่คู่เสมอนะครับ ก็ถ้าจะให้พูดก็เหมือนกับว่าอารมณ์แบบว่า เวลาเราพบเจอใครนะครับ พบเห็นใครไม่ว่าคนนั้นจะเป็นบิดามารดาปู่ย่าตายาย ลูกหลานเหลนหลนเพื่อนฝูงมิตรสหายนะครับ ทุกสิ่งที่เราเห็น ทุก ทุกสิ่งที่เราสัมผัสกับเรื่องราว เรื่องราวเหล่านั้นนะครับ ล้วนมีสองด้านเสมอนะครับ คือถ้าจะให้พูดก็คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ อย่างคนที่เราเห็นอยู่เนี่ย บางทีเบื้องหน้าเขาอาจจะแสดงว่าแบบเป็นคนดี เป็นคนมีศีลธรรมนะครับ แต่เบื้องลึกแล้วลับหลังเขาอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าขนาดดวงจันทร์ยังหันหน้าด้านเดียวให้โลกเสมอเลยใช่ไหมครับ ดวงจันทร์ยังหันด้านเดียวให้โลกเสมอ แล้วมีด้านมืดของดวงจันทร์ที่เราไม่มีทางเห็นใช่ไหมครับ นั่นแหละก็เหมือนกับชีวิตของมนุษย์เรานะครับ ที่มีสองด้าน แม้แต่ผมเองก็มีด้านที่ให้เพื่อนๆได้เห็น และด้านที่เพื่อนๆไม่เห็นใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ได้มาอยู่ในชีวิตด้วยกัน ไม่ได้ตามติดชีวิตด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเบื้องหลังของผมจะเป็นเช่นไรใช่ไหมครับ เหมือนกับชีวิตนั่นแหละ แต่ละคนก็มีชีวิตในแบบของตัวเองนะครับ ซึ่งหน้าโซเชียลก็เป็นแบบนึง ต่อหน้าสังคม ต่อหน้าเพื่อนฝูงเป็นอีกแบบนึง แต่ลับหลังก็จะเป็นอีกอย่างนึงนะครับ ซึ่งทุกอย่างมันคือการใส่หน้ากาก คือการแสดงนะครับ มันเป็นเหมือนกับว่า โลกนี้มีอะไรครับ เป็นโลกมิติที่สามใช่ไหมล่ะ มันกับว่าสำหรับผมนะ มิติที่สามนะ มิติที่สามมันเหมือนกับว่าคนที่แบบไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ แบบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะครับ เนี่ยยัง ยังเป็นผู้ที่ยังอยู่ในมิติที่สามนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ที่อยู่ในมิติที่สี่เนี่ย ก็คือผู้ที่แบบว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ เข้าใจผู้อื่นจากใจจริงนะครับ แล้วก็แบบอยากช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์อย่างเงี้ย ก็คือแบบเป็นผู้ที่อยู่ในมิติที่สี่นะครับ ส่วนสำหรับผมแล้วนะครับ มิติที่ห้านะครับ สำหรับผมแล้วมิติที่ห้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มิติที่ห้าเนี่ยคือผู้ที่เป็นเพียงผู้สังเกตนะครับ ไม่ไปถึงที่สุดทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่อยู่ทั้งมิติที่สาม ไม่อยู่ทั้งมิติที่สี่นะครับ ไม่ไปถึงที่สุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เพียงแค่สังเกตเห็นเรื่องราวเหล่านั้นผ่านไปนะครับ เหมือนกับไม่ยึดติดนะครับ คือแบบไม่ว่าจะดีหรือร้ายครับ คุณเป็นอย่างนั้นก็เรื่องของคุณนะครับ คุณเป็นอย่างนั้นก็เรื่องของคุณ ผมเป็นอย่างนี้เป็นผู้สังเกตอย่าเอาผมไปเกี่ยวใช่ไหม ผม ผมไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับเรื่องราวเหล่านั้น ก็คือผมก็ทำตัวเป็นมิติที่ห้าของผมใช่ไหม ก็คือแบบไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหลายที่ผ่านมาในชีวิต เมื่อผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไปวางไว้ตรงนั้น จบลงเดี๋ยวนั้น นั่นก็คือการทำตัวอยู่ในมิติที่ห้านะครับ ทั้งเข้าใจเขาด้วย แล้วเข้าใจตัวเองด้วยนะครับ ไม่เก็บมาให้เป็นเรื่องทุกข์ใจในภายหลังนะครับ ซึ่ง ก็ ดังเลขหกกับเลขเก้าอะครับ คือ จะเป็นสถานะไหนก็ได้อยู่ที่มุมมองใช่ไหม จะมองเป็นหกก็มองได้ แต่เปลี่ยนมุมมองเข้าหน่อยก็เป็นเก้าแล้วใช่ไหมครับ อา นั่นแหละ มันก็เหมือนกับดวงจันทร์ที่หันหน้าเดียวสู่โลกเสมอ ซึ่งก็มีด้านมืดที่เราก็ไม่อาจเห็นได้ ก็เหมือนกับทุกคนนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ได้อยู่กับเขาทั้งชีวิตนะครับ เราย่อมไม่รู้นะครับว่าเบื้องหลังเขาเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหมล่ะ เออ เขาจะมีด้านมืดไหม เพราะทุกคนน่ะมีขาวย่อมมีดำ ใช่ไหม พระพุทธเจ้าก็สอนนะครับว่า ให้เราทำตัวอยู่ระหว่างเรื่องราวทั้งสอง ไม่ได้เป็นการประกาศบอกว่ามนุษย์ทุกคน perfect แต่ท่านประกาศบอกว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีดีและชั่ว และให้เราเนี่ยตั้งตัวอยู่ตรงกลาง คือไม่ไปถึงที่สุดทั้งสองฝั่ง คือทั้งดีและชั่ว ให้เราอยู่ตรงกลางๆ คือแบบ ถ้าเป็นภาษาเนี่ยที่เขาบอกเทาๆใช่ไหม แต่เทาในที่นี้คือความหมายที่มันเทา เพราะว่ามันละดำได้แล้ว พอมันละดำมันก็จะค่อยๆใสขึ้น นะครับ เหมือนกับ เหมือนกับ สีดำใช่ไหม ที่แบบมาเปื้อนสิ่งสกปรกที่มา สิ่งสกปรกที่มาเปื้อนผ้าอย่างเงี้ย พอเริ่มทำความสะอาดบ่อยๆเข้า มันก็จะเริ่มสะอาดเรื่อยๆ สะอาดเรื่อยๆนะครับ ผ่องใสเรื่อยๆ นะฮะ พระพุทธเจ้าเลยตรัสว่าให้ละเหตุจากอกุศ- อกุศลทั้งปวง ให้บำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม แล้วก็ให้ทำจิตใจให้ผ่องใส คือการ ละเหตุแห่งอกุศลไปเรื่อยๆ จน จิตใจของเราใสสะอาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือไม่ว่าจะซักฟอกอีกกี่ครั้งเราก็จะค่อยๆสะอาดนะครับ คือไม่เอาตัวไปยุ่งกับเรื่องราวทั้งสองนะครับ ไม่ว่าจะดีหรือชั่วเราก็ อยู่ตรงกลางระหว่างเรื่องราวเหล่านั้นนะครับ คือ เราก็เป็นเพียงผู้สังเกตนะครับ เป็นผู้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความเป็นไปของมันนะครับ เรารู้ว่าเราต้องตั้งตนอยู่ในจุดไหนระหว่างเรื่องราวเหล่านั้นนะครับ ไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบทบาทเหล่านั้นนะครับ ที่เขาพยายามจะยัดเยียดให้เรา หรือพยายามจะให้เราเป็นนะฮะ เราก็จะไม่เอาตัวเองเข้าไปในบทบาทเหล่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เนื่องในโอกาสปีใหม่แล้วนะครับ ปีหกเก้า แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ในหน้าที่การงานที่ ได้ สร้างมาได้บำเพ็ญมานะครับ ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ถ้ามันไม่เป็นการเบียดเบียนตนเองและเบียดและเบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ขอให้เรื่องนั้นสมหวังได้ดั่งใจนึกนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ